ศาลจังหวัดธัญบุรีครับอ่านคำพิพากษาคดีคุณชลธิชาแจ้งเร็วหรือคุณลูกเกดครับสสแบบแบ่งเขตของพรรคก้าวไกลปทุมธานีเขตที่3ที่โดนคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ให้จำคุก3ปีครับแต่ศาลเนี่ยลดโทษให้1ใน3เหลือ2ปีมีโทษจำคุกครับไม่รอลงอาญา ซึ่งณขณะนี้ครับเป็นการยื่นประกันตัวอยู่นะครับโดยเป็นการยื่นหลักทรัพย์เพื่อประกันตัว หากไม่ได้รับการประกันตัวนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณลูกเกดจะพ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทันที โดยคดีดังกล่าวครับสืบเนื่องมาจากการปราศัยชุมนุมเรียกร้องให้มีการปล่อยผู้ต้องขังทางการเมืองหน้าศาลจังหวัดธัญบุรีเมื่อวันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2564 ซึ่งคดีนี้นะครับมีจำเลยทั้งหมด 10 คนทั้งหมดถูกกล่าวหาว่าฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและใช้เครื่องเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยมีคุณชลธิชาครับถูกกล่าวหาเพิ่มเติมด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เพียงคนเดียวโดยเนื้อหาคำปราศัยเกี่ยวกับการออกพรบระเบียบราชการในพระองค์พุทธศักราช 2560